คือเขาไปห้วยขวางกับเพื่อนนะแล้วทีนี้ก็มีเด็กน้องผู้ชายคนหนึ่งอะเดินมาขายลูกอมโมไม่ซื้ออยู่แล้วไงมาแล้วเขาก็ยกมือไหว้แล้วก็บอกว่าพี่พี่ผมอยากกินกุ้งแล้วมันเหลืออยู่4 ตัว
กุ้งเผาเหรอ
<laughs> แล้วอร่อยมากทั้งสดแบบโอ้โหถ้าไม่ให้มันก็จะดูน่าเกลียดนะทุกคนแต่ว่าในใจก็คือยังไม่อิ่ม <laughs> นะก็เลยให้น้องเข้าไป2 ตัวแล้วก็คือแบบคุยกับเพื่อนว่าแบบจริงๆก็ยังไม่ได้อิ่มนะ <laughs> ถ้าเป็นเธอเธอจะให้ไหมเอาเขาว่าไม่ให้หรอก
เอ้ยร้อยต้องร้อยยังไงก็ต้องให้แต่ทีเนี้ยประเด็นอยู่ที่ว่าเราไม่อยากให้ งั้นเรามาต้องมาแก้ปัญหานี้
ทำไง
เกิดจากการปฏิเสธคนไม่เป็นวิธีปฏิเสธก็คือยังไม่ได้กินข้าวหรอหิวไหม
ก็คือจะสั่งข้าวให้
เราก็จะสั่งข้าวผัดให้ไม่ให้กุ้ง เพราะกุ้งมันแพง <laughs> อีกทีนึง ไปขอโต๊ะอื่น นี่ไปขอป้าดิป้าเขาก็ขายอยู่อ่ะ
โอ้โหแล้วก็เหมือนโยนให้เขาคนอื่นเลยเหรอ
เอา
ไม่ดี
ถ้าเราไม่มีน้ำใจบอกให้เด็กไปขอป้าป้าไม่ให้ก็แสดงว่าป้าเจ้าของร้านก็ไม่มีน้ำใจเหมือนกัน
ไอ้คนใจร้าย